ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับ
จำได้หมดเลยนะครับหมู่ไหนอยู่ในไหน ขอบคุณท่านจุรินทร์ที่มอบสิ่งดีๆ
หมู่ไหนครับ นาขากับห้วยทรายหมู่ 5 ส้องชุมชน
โอ โอ้โหนี่จำแม่นมากๆเลยครับ
เนี่ย หมู่ 4บ้านหลวง
นี่วันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กำลังโดน
อย่าติดกันนะมันบังกัน
บาง คิดถึงอยู่
นี้หันมานี้เลย
กำลังเดือดร้อนอยู่เลยครับ
เรามาร่วมด้วยช่วยกันค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะในโครงการ FC เยอะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเมืองเยอะมากมายค่ะ เชิญเลยค่ะ รายได้สินค้าเกษตรและมาตรการคู่ขนานของเรานะคะที่ทำสำเร็จไปแล้วก็มี
ที่ 2 กันยายน 2565 เป็นต้นมา จุดจำหน่ายมากกว่า 240 จุดทั่วทั้งจังหวัดพังงา มีการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดอาทิหมูเนื้อแดง
ตอนนี้ขึ้นทะเบียนไม่ไหมกันเรา ขึ้นทะเบียนไม่
นี่คือสิ่งดีๆที่ชาวไทยเมืองและก็คนพังงาได้รับในวันนี้นะคะ
รู้ตัวมากเลย เดี๋ยวใครจะไม่ได้ท่าเดี๋ยวลงไปท่าไม่นะแม่อยู่ตรงนี้ขอโทษกัน เกรงใจผู้ว่า เรามีผู้ว่าไหมครับ แล้วก็พัดไว้ เป็นเลขานุการ ของประธานสภาผู้แทนราษฎรคือเลขานุการบาทว่าครับ2 บาทว่ามาไม่รู้กี่ปีครับ ช่วงล่างขึ้นมาเป็น3 บาทขึ้นมาเป็น4 บาท 5 บาท 7 บาทไปถึง10 บาทมาค่ายในเมืองไทยแพงมันคุมแค่ที่หลักลอบเข้ามา แล้วเวลาเข้ามาทางบกครับเพราะฉะนั้นพอผมมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เราจึงห้ามนำ มันสำปะหลังก็เช่นเดียวกันก็รอขั้นตอนกระบวนการเข้าสู่การพิจารณานะครับก็ข้าวอันนั้นก็ผ่านครม.แล้วก็ขณะนี้ก็ ทยอยจ่ายเงินส่วนต่างแล้วตอนนี้เขาจะว่าเข้างวดที่11ได้แล้วโดยประมาณทั้งหมดมี33งวดซึ่งก็ไปตามขั้นตอนกระบวนการรวมทั้งไร่ละพันขณะนี้ก็ได้ แจกจ่ายให้กับเกษตรกรผ่านบัญชีธกส.ทั้งหมดแล้วนะครับ สำหรับ ยางก็ยังติดอยู่ตัวเดียวที่ยัง เสนอเข้าครม.ไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะต้องผ่านที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวก่อนหรือ สำหรับยางนะครับ ก็จะต้องผ่านที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางเสียก่อนซึ่ง
ก่อนยาง
ท่านนายกเป็นประธานก็รอท่านนายกนัดหมายส่วนการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เตรียมเรื่องทั้งหมดไว้แล้วนะครับถ้าท่านนายก นัดประชุมแล้วก็ผ่านที่ประชุมได้ก็จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปซึ่งความจริงเรื่องประกันรายได้ยางนั้น โดยหลักเนี่ยจะต้องจ่ายเงินงวดแรกตั้งแต่เดือนตุลาแต่ว่าขณะนี้ล่วงเลยมาแต่ว่าก็ต้องรอการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางก่อนอันนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการ
คาดว่าหลังปีใหม่นี้จะพิจารณาได้ไหมคะจะนำเข้าครม.
นะครับ ผมยังไม่สามารถตอบได้ก็รอท่านนายกนะครับ
ได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านนัดหมายประชุมเมื่อไหร่การยางก็พร้อมอยู่แล้วครับผมก็สอบถามด้วยความเป็นห่วงอยู่ตลอดนะครับ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็คือจุดขายก็คือในเรื่องของโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้นโยบายที่เราจะเพิ่มหรือว่าต่อยอดขึ้นมาที่จะเป็นจุดขายนอกจากประกันรายได้สินค้าเกษตรแล้วในเรื่องของเกษตรเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มไหมคะ
สำหรับนโยบายประกันรายได้เกษตรกร5ตัวข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดอันนี้แม้จะเป็นนโยบายพรรคประชาธิปัตย์แต่ถือว่าขณะนี้เนี่ยได้กลายเป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้วแล้วก็ได้ทำมาต่อเนื่อง4ปีแต่ว่าหลังรัฐบาลชุดนี้ก็ต้องรอรัฐบาลหลังการเลือกตั้งแต่สำหรับในส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็เรียนว่าประกันรายได้เกษตรกรยังเป็นนโยบายสำคัญที่เราจะต้องขับเคลื่อนต่อในฐานะพรรคการเมืองนะครับ ก็จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็จะมีประกันรายได้ในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเมื่อถึงเวลาก็จะเรียนให้ทราบว่าจะมีประกันรายได้ส่วนไหนอีกบ้างที่จะเพิ่มเติมมานอกจากประกันรายได้เกษตรกรนะครับอันนี้หมายถึงในส่วนนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ที่ผมเป็นหัวหน้า
ในเรื่องนโย